คือลูก
เป็นลูกกอล์ฟสีทอง
กลม
เฮ้ยทำไมไม่มีใครอยากได้ iPhone iPhone กันบ้าง
ถ้าสมมติเราได้ไอโฟนนะ
เราหักครึ่ง
หักครึ่ง
ผ่าน
ถ้าเกิดว่าได้สกูแพนด้าก็แกะหัวออกมาแกะหางออกมา
อ่าคน
เนี่ยจะได้ไปเอาคนหนึ่งกลับบ้านนะคิด
โอ้โห ลูกสีทองมาที่จับไว้เลยนะ ตอนนี้เรามาถึง Topgolf แล้ววันนี้เรามีบรรยากาศการ
ใช่
challenge คืออะไรรู้ป่ะ Golden Ball
Golden Ball
ถ้าบอลสีทองออกมาเนี่ย
ออกมาปุ๊บเราจะได้ของรางวัล
เราคุยกันก่อนไหมถ้าใครได้แล้วหารสองไหมหรือว่าไงดี
ไม่ไม่หารหักไปคนละครึ่ง
ไม่หารเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะช้ำนะถ้าเขาได้อะ
หักวันครึ่งหนึ่ง
เอาหักบอลคนละครึ่งนะเรามาดูรางวัล Golden Ball หน่อยดีกว่าลูกกอล์ฟเล็กๆสีทองถ้าเกิดออกมาได้นี่
AirTag iPhone สิบหก
iPod AirTag อ่า iPad ด้วย
iPad ก็ได้
แต่เราไม่เอาเราจะเอาแค่นี้เราเอานี้
กล่องกล่องสุ่มระเบิด
หรือเอาอะไร
หนูอยากได้อันเนี้ย
อยากได้ลูกนี้เหรอเราอ๋อถ้า Golden Ball ออกมาขอแค่ลูกนี้พอกลับบ้านคิดเอาอะไรกลับบ้านดี
เอาอันนี้กับ
ของมาอยู่ที่ดวงนี่ใช่นี่ก็ของด้วย มาเอาชุดนี้ดีกว่า เฮ้ยทำไมไม่มีใครอยากได้ iPhone iPhone กันบ้าง
ได้แล้วอ๋อได้แล้วเขาได้แล้วเขา
อ๋อได้ไปแล้วอ๋อได้มาแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นเบเราดีกว่าครับ
ตอนนี้ไรแก้วอ่ะอยู่กับคิดไรแก้วอ่ะมา Topgolf เพื่อที่เราจะตามหา Golden Ball
Golden Ball เป็นยังไงรู้ไหม
คือลูก
เป็นลูกกอล์ฟสีทอง
กลม
อ่า
คือถ้าไหลออกมาเราจะต้องจับฉลากซึ่งของรางวัลอ่ะมีเยอะทั้งแบบมอเตอร์ไซค์อะไรอีกนะ
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์เลย จักรยานไฟฟ้า
อะไรก็จะเป็นเตอร์สกูแพนด้า
อ่า
เห็นสเปซมอลลี่
คือเขาโฟกัสแต่ป๊อปมาร์ทอันอันใหญ่ๆเขาไม่เอาอันใหญ่ๆเขา
อ่ะ
เห็น iPhone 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 iPhone
คิดเอาใหญ่ๆหน่อยเอา iPhone iPhone
ถุงกอล์ฟคอลเวสีน้ำเงินขาว
เอ อ
มี AirTag ด้วย
ไม่อันนี้เราเห็นรางวัลเนาะแต่เรายังไม่เห็นลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟจะต้องไหลออกมาจากรูนี้
ใช่
เป็นลูกสี
พอ
ถ้าเราได้ลูกสีทองปุ๊บเราตีออกไปทันที
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าได้ลูกสีทองอย่าตีออกไปนะ
เราหยุดก่อน
หยุดเลยนะหยิบเก็บขึ้นมานะไม่ใช่ว่าตีออกมาเอาลูกทองมาใส่ออกไปไม่ได้นะ
ก่อน วันนี้ยังไงหนูก็ต้องตามหา Golden Ball ให้ได้
คราวที่แล้วร้อยแก้วรู้สึกว่าจะได้นะ
ซึ่ง ได้ใบ pink ball
เออ
แต่วันนี้คิดจะเป็นวันของคิด
วันนี้หนูจะเป็นคนพา Golden Ball มา
เราเราจับมือกันก่อนไหมก็ได้ออกมาแล้วเราหารสาม
ใช่คือเราจะเอามีดมาหั่นหั่นลูก
เอายังไง
หั่นหั่นลูกเลยสามสามส่วน
รางวัลได้หารสามหรือว่ารางวัลแล้วของใครของมันเรามาคุยก่อนไหม
ถ้าสมมติเราได้เราจับได้ได้ไอโฟนนะ
เราหักครึ่ง
หักครึ่ง
หั่น
ผัดกันใช้ดีกว่าถ้าจะหักครึ่งอ่ะคุณเอาไปใช้สองวันอันนี้เอาไปใช้อีกสองวัน
ถ้าเกิดว่าได้สกูแพนด้าก็แกะหัวออกมาแกะหางออกมาค่ะแบ่ง
อ่าคนนึง คนนึงเอาฝั่งขวาไปดิอีกคนนึงฝั่งซ้าย
AirTag ก็แบบฝังไว้ในตัวคิดเวลาหนูหาคิดไม่เจอก็จะตาม
เคยเคยรู้จักแก๊งตกทองไหมพอเราได้ของมาเราก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้างั้นฉันขายเธอเอาเงินมาให้ฉันอย่างงี้ไงนี่มันเป็นเกมของเพื่อนฝูงหรืออะไรอ่ะโอเคเป็นว่า
ไม่ยอมเพื่อนฝูง
เรารู้แล้วกติกาของเราวันนี้คือเราจะได้ Golden Ball ถ้า
เฮ้ยแต่จะจะบอกก่อน
ยังไง
วันนี้เราไม่ได้มากับเพื่อนธรรมดา เพื่อนเราเป็นนักกอล์ฟ
อาจจะให้อยู่แล้วเดี๋ยวเรากินอาหารกันก่อน อาหารพร้อมใจพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตีกอล์ฟกัน
ได้
วันนี้เป็นอะไรนะแก้ว
อันนี้เป็นพิซซ่าซีฟู้ด
ขาดไม่ได้ถ้ามาต้องพิซซ่าเลย
ใช่
และนี่เป็นอะไร
อันนี้เป็นซูชิ
ซูชิอ่ะ
แต่นั้นหนูอยากรู้ว่าเนื้อตรงกลางไปไหนอะ
ทำไม อันนี้คือโดนัทไม่ใช่พิซซ่าถ้าพิซซ่ามันต้องเต็มหมดแต่โดนัทจะมีรูอยู่ตรงกลางอันนี้เขาเรียกว่าโดนัท เป็นดีไซน์อ่ะมียำ
อ่ามียำ
ขาดไม่ได้ครับผมไก่ทอดอันนี้อร่อยมาก
ไก่ทอดไก่ทอดท็อปกอล์ฟท็อปกอล์ฟคืออร่อยมากนะจะบอกให้
ต้องลองมากิน
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นหมูจิ้มแจ่วเนาะ มังคุดปัน แก้วแบบจะเป็นโค้กนะครับแต่จริงๆคือชามะนาวนะฮะ พิซซ่าพิซมันคือที่สุดของที่สุดแล้วครับ
เฮ้ยแย่งนี้หนูก็บอก
เราจิ้มครั้งเดียว
มันเขาเอามากแล้ว บาร่าให้หน่อย
ฮะ
ไม่จะเอา วันนี้น้องได้สักวันหนึ่งกลับบ้านนะคิด เอาโกลเด้นมันมานะ เราต้องได้ ถ้าเอามาไม่ได้พ่อคิดนะ
มาที่ถึงบอกว่าเราได้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาหลายลูกไงลูกเดียวออกมาเนี่ยแบ่งกันให้ดีนะแบ่งกันให้ดีนะ
ถ้าได้มอไซค์อ่ะติ๊ก
ได้หมดได้เอาไปคนละครึ่งเขาแบ่งกันแล้วเอาคนละล้อ
เอาล้อไป
ท็อปกอล์ฟไม่จำเป็นต้องตีเป็นกินได้ตีสนุก ตีเป็นไม่เป็นไม่เป็นประเด็น
Everyone make your way
บอกบอกเขาปิดปิดไมค์ก่อน
you are the right bay.
อันนี้คือคิดตีวืดนะครับไปอ๋อเขาซ้อมเขาซ้อมอ๋อ นี่ตีอยู่ชั้นสามยังไงก็ลอยครับ ยังไงก็ลอยครับตีชั้นสาม โอ้โห ลูกที่สองตีไปครับซ้อมเรื่อยๆครับคิดซ้อมเรื่อยๆครับ ลูกแรกคิดไปแล้วครับร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ โอ้โห อ๋อ นิ่งๆเลย โอ้โห สามลูกนี้เขาวางไปค่อนข้างตรงทุกลูกเลยนะชอบตรงนี้ของคิดไปแล้วแก้ว ตุ๊กตาตุ๊กตา
ก็ตา วี บี ที เอส เลยนะ
เหรอ ที่ท็อปกอล์ฟนี่ใครก็ตีได้ ลูกสีทองมาที่จับไว้เลยนะ เป็นไงล่ะลูกใส่โค้งได้นะครับผม ได้ Golden Ball จริงๆแล้วเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
แพ้
อยากได้รางวัลอะไรข้างล่าง
รางวัลใหญ่สุดอะค่ะ กี่ล้านนะคะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ยินดีด้วยครับผมก็รอลุ้นอยู่ยังไม่ได้โอ้พี่เขาได้แล้วครับ Golden Ball มีจริงนะมีโอ้ได้ยากครับ เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเห็นจริงๆว่าได้มาจริงๆด้วยอ้าวเฮ้ย เฮ้ย รางวัลที่ผมไม่เห็นเมื่อกี้ iPad iPhone แล้วก็จักรยานไฟฟ้าแล้วก็มีถุงก๊อฟ Smoke เอ ไอ ตัว ลงไปจับได้เลยครับโอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยผมว่าหวังว่าผมจะออกมาเหมือนกันที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ลูกหนึ่ง กับอีกคนหนึ่งได้สองลูกออกมาออกมา ออกมาสีทอง
ออกมาแล้ว
ถ้าออกมาเผลอตี
คิดจะไม่ติดอะไรคิดก็จะทำอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะออก
<laughs> เป็นเป็น โอ้คิดดูคิดดู
ข้ามปราสาทไหมคะ
ข้ามไหมข้ามไหม
ดูว่า
โอ้ยหมดเลยหมดเลยหมดหมดเลยหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
จะได้เห็นชัดเจนว่า
หมดเลยเยี่ยมอย่างเงี้ยถูกต้องถูกต้อง อ่านะครับตอนนี้เริ่มมีสอนแล้วครับ
นี่ไง เห็นไหมใช่ เอาสรุปคือร้อยแก้ว
ใช่อ่าจำจำที่คิดบอกไปนะแล้วก็ทีเดียวเลยนะครับ
ไม่หนูไม่รู้ว่าจะช่วย
ตายยกลัง หมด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 
เดี๋ยว
หมดเลย
ว่าทีมไหนจะได้
ร้อยแก้วคิดเขามีฉายานะอะไรรู้ป่ะตายยกลัง โอเคตอนนี้สวยมากตอนนี้คิดทำคะแนนมาได้ดีมากนะครับแปดหมื่น สีเขียวนี่คือหมายถึงพื้นสนามสีเขียวใช่ไหมฮะ ธงเขียวอ่ะธงเขียวไป สามสองหนึ่งชอบไหมลูก ชอบไหมครับขอบคุณพี่ด้วย
สรุปวันนี้เราไม่ได้ Golden Ball
แต่เราได้ Wait They don't love you like I love
ว่า
Golden Ball เราไม่ได้นะครับวันนี้คือไม่ออกมาให้เราเลยตั้งกับลูกถึงแม้ Topgolf จะไม่ได้รางวัลลูกกอล์ฟทองแต่เขาก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เรากลับบ้าน่
ใช
อ้าวถ้าใครชอบ
ก็ถึงวันนี้เรายังได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป
เหรอ
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบดู
คลิปที่เราแก้วมาตีกอล์ฟกับเพื่อนหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับกอล์ฟก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะบ๊ายบาย นี่ ลาไปกับ Topgolf